เนินพาโนโลเดียวเองแกคือกิจกรรม speed challenge ประจำปีของเขาตีนไก่ครับเราจัดทุกปี ปีก่อนนู้นไปที่เขากระทิง ปีนี้มาที่เนินพาโนระยะทางเพียงแค่ หนึ่ง กิโลเมตร แต่ความชันมีความชันสะสมถึง สองร้อยห้าสิบ เมตร เริ่มต้นจากแถวแถวเขาหัวหมวก จะมีป้ายจุดสตาร์ทอยู่ วิ่งขึ้นไปตามเส้นทางที่มันมีอยู่นั่นแหละจนถึงยอดเนินพาโน ก็จะไปเจอที่หัวเลียงผาก็มีป้ายนี้อยู่ หนึ่งกิโล ใครเร็วที่สุดมีรางวัลให้ เป็นถ้วย overall เป็นโล่ overall แล้วก็อันดับ ห้า ชาย ห้า หญิง คนที่ไม่มีความเร็วไม่เป็นไร เดี๋ยวเรามีรางวัลสุ่มแจกให้มากมายตามสไตล์เขาตีนไก่และมีรางวัลเยอะ สมัครได้ สาม แพ็กเกจ แพ็กเกจแรกก็คือ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท เราก็จะได้รับสิทธิ์ในการที่จะเข้าร่วมการแข่งขัน แล้วก็ได้รับสิทธิ์รางวัลจับฉลากทุกอย่าง แล้วก็จะได้สเปรย์คลายกล้ามเนื้อ Happy Herb ไป หนึ่ง ขวด แพ็กเกจ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาท เลือกได้ว่าจะรับอะไรเพิ่มเติมระหว่างนี่ มีหมวกเขาตีนไก่ แล้วก็มีเสื้อตัวนี้ด้วยอย่างใดอย่างหนึ่ง แต่ถ้าคนอยากได้ทุกอย่างเลย อยากได้สเปรย์คลายกล้ามเนื้อด้วย หมวกด้วย เสื้อด้วย ก็เป็นแพ็กเกจที่สี่ ก็ลองเข้าไปดูใน Google Form ก็แล้วกัน ปีนี้ก็เป็นการเฉลิมฉลองครบรอบ สี่ ปีเขาตีนไก่ด้วยที่เราสร้างแล้วก็ร่วมทำด้วยกันมานะครับ สนใจก็มาร่วม challenge กันได้ ถือว่าเป็นการซ้อมซ้อมใหญ่ก่อนที่จะไปงานใหญ่ๆของเราไม่ว่าใครจะไป ซี เอ็ม โป่งแยง โพคาริ เอ เอ หรืออะไรก็แล้วแต่เลย ถือว่ามาชวนกันซ้อมชวนกันสนุกสนานด้วย กี่รอบกี่ครั้งก็ได้ Strava เขาจะใช้สถิติที่ดีที่สุดของเรามาบันทึกสถิติแล้วก็จะเรียงลำดับ คนที่ไม่สมัครจะไม่มีสิทธิ์เข้าร่วมรับรางวัลต่างๆ เพราะว่าเวลาสมัครแล้วเราจะให้เข้าร่วมคลับอยู่คลับหนึ่งเราก็จะ ranking อันดับเฉพาะคนที่อยู่ในคลับเท่านั้นก็คือคนที่สมัครเข้ามา มาเจอกันครับ หนึ่งกิโล ใครได้ต่ำกว่า ยี่สิบ นาที ถือว่าเป็น turbo mode ใครได้ ยี่สิบถึงสามสิบ ก็เป็น eco mode ใครได้ช้ากว่า สามสิบ ก็จะเป็น low battery แล้วแต่คนชอบเลย เสื้อตัวนี้ นี่คือผ้าที่ดีที่สุดที่เขาตีนไก่เคยทำมา เพราะว่าเราทดลองมาหลายผ้ามากจากร้านนี้ แล้วก็มาตกผลึกจบตรงที่งานเขาตีนไก่ Run in Love นั่นแหละ เห็นว่าผ้าเนี่ยมัน work สุดละ อาจจะบางนิดนึงระบายอากาศดีลื่นปื๊ดเลย ก็เลยเอามาทำเสื้อตัวนี้ต่อ มาเจอกันครับ